เปิดภาพวาดิมหล่อมากแฟนคนปัจจุบันของซาร่า หลังจากที่ไมค์พิรัชต์ได้ออกมานั่งชี้แจงถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น หลังจากที่ซาร่าได้ออกมาพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว และดูเหมือนกระแสสังคม จะแบ่งออกเป็นสองฝ่ายมีทั้งทีมไมค์และทีมซาร่า ต่างพากันวิจารณ์ในเรื่องนี้กันอย่างมากมาย จนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเรียบร้อยแล้ว โดยเฉพาะประเด็น 6 ข้อเรียกร้องที่ซาร่าส่งถึงไมค์ และหลังจากที่ทนายเจมส์นิติธรแก้วโตทนายความของไมค์เผยถึง 6 ข้อเรียกร้องจากซาร่าที่มีต่อไมค์ถึงการเลี้ยงน้องแม็กซ์เวลล์จนเกิดกระแสวิจารณ์ในตัวซาร่าอย่างหนัก บรรดาชาวเน็ตต่างก็ขุดเรื่องราวต่างๆของซาร่าออกมาวิจารณ์กันอย่างมากมาย ซึ่งหนึ่งในเรื่องนั้นคือเรื่องความรักของซาร่ากับวาดิม นายแบบหนุ่มชาวรัสเซียที่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่ามีภาพหวานๆระหว่างซาร่าและวาดิม ใน IG Story ของฝ่ายชาย เมื่อช่วงปลายปี 2562 งานนี้บอกเลยว่าหล่อเวอร์